ดีครับ ก็เรามาต่อกันเลยนะครับผมกับการสรุปบทเรียนของเราเนาะเราก็ยังอยู่ในบทที่สี่นะครับผมแต่ว่าเราเดินทางมาถึง grammar part ที่สองข้อที่สองกันแล้วนะครับผมก็จะเร็วหน่อยเพราะว่า grammar part ที่หนึ่งมันมีแค่ข้อเดียวนะครับผมโอเคอ่าอันนี้ก็คือ <laughs> grammar ในข้อนี้ก็คือขอเสนอ grammar ที่ว่าด้วย adjective หรือ verb นะครับผม adjective ก็คือคำคุณศัพท์เนาะ verb ก็คือคำกริยานะครับผมตามด้วยอ่า 았으면 았으면 หรือ 었으면 좋겠다 ก็คือมันหมายความว่าถ้าหากว่าเป็น adjective หรือ verb นั้นๆก็คงจะดีนะเป็นประมาณว่าคือเป็นรูปอดีตนะครับผมถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แบบก็คงจะดีนะอะไรประมาณนี้ครับผมก็หลักการของมันก็คือ verb นะครับผม verb หลังจากที่ตัดดาแล้วอันนี้หลักการเดียวกับ อาโย อโย นะครับผมก็ถ้าสมมุติว่าตัดดาแล้วเป็นสระ อา หรือสระ โอ ก็ให้ตามด้วยออดนะครับผมอ่าเอ้ยไม่ใช่ออด <laughs> เป็นอาดอ่ะก็คือตัวนี้อาซึมยอนนะครับผมแล้วก็เออถ้าเป็นสระอื่นๆนะครับผมก็ตามด้วยออปซึมยอนแล้วก็ค่อยต่อด้วยโชเกตานะครับผมก็คือหมายความว่าเออถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สมมุติว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็คงจะดีนะเป็นแบบคล้ายๆแบบอะไรอาวรณ์เรื่องในอดีตซึ่งมันผิดคาดนะครับผมหรือสิ่งที่แบบมันเกิดขึ้นแล้วแล้วแบบมันมันผิดคาดนะครับผมไม่เป็นตามที่เราหวังเราก็จะแบบเออถ้าเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็คงจะดีนะแต่มันเป็นแบบนี้ไงเออประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างดีกว่าเนาะเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับผมในตัวอย่างนะครับผมคุณ A เนี่ยเขาก็ตอบว่าอีคุดุนึนออโตเซโยอ่ะรองเท้าคู่นี้เป็นยังไงบ้างครับผมเออคุณ B เขาก็ตอบว่าอันนี้คุณ B ก็น่าจะเป็นลูกค้านะครับผมน่าจะเป็นสตีเฟนนะครับผมที่กำลังลองรองเท้าอยู่เนี่ยเนาะอ่ะโอเคคุณ B เขาตอบว่าอ่าทีทีจาอินทีจาอินอ่าดีไซน์ก็คือดีไซน์นั่นเองอ่าดีไซน์ 디자인은 좋은데ก็อ่ะนะอันนี้เป็นไวยากรณ์อ่ะนะเนาะเราเรียนมาแล้วก็เออดีไซน์เนี่ยดีอ่ะนะ 팔이 좀 불편해요 แต่ว่าเท้าอันนี้ก็คือพันหมายถึงเท้านะครับแต่เท้าเนี่ยไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยสะดวกสบายไปหน่อยก็คือดีไซน์เนี่ยมันดีนะแต่ว่ามันทำให้เท้าฉันน่ะแบบไม่ค่อยสะดวกสบายเลยนะครับผมสำหรับรองเท้าคู่นี้เอ่อ 사이즈가 좀 더 커지면 좋겠어요 อ่าโอเคถ้าอันนี้หมายความว่าถ้าถ้าอะไรถ้าอ่าเขาเรียกอะไรถ้าจม ตอถ้า 좀 더 크면 ถ้าไซส์เนี่ยนะ แบบอีกก็คงจะดี เอ่อ อันเนี้ยคือแบบหนึ่งนะครับ 컸으면 อ่า มันมาจาก 크다 นั่นเองนะครับผม เอ่อ ถ้าไซส์เนี่ยใหญ่กว่านี้ก็คงจะดีนะ อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าคือคนทำรองเท้าเขาก็ทำมาเป็นไซส์นี้อยู่แล้วเนาะ มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายในอดีตนั่นเองที่เขาได้ผลิตรองเท้า เออ มาไซส์เล็กไปหน่อยสำหรับคุณสตีเฟนนะครับผม อ่ะ โอเค มาดูประโยคข้างล่างนะครับผม 사이즈가 좀 더 อ่า 커지면 อ่า 좋겠어요 ก็คือถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้ก็คงจะดี โอเค ก็เหมือนข้างบนนะครับผม เหมือนในตัวอย่างข้างบน ประโยคต่อมานะครับผม คริสต์มาสเอ อ๋อ ในช่วงคริสต์มาสเนี่ยนะ ทำไม นู่นนี่ เอ่อ 왔으면 좋겠어요 ถ้าหิมะตกในช่วงคริสต์มาสเนี่ยก็คงจะดีนะ อะไรทำนองนี้นะครับผมก็เป็นการเสียดายเนาะ น่า ก็คือคริสต์มาสที่ผ่านมาเมื่อกี้หิมะไม่ตก แต่ก็คือเขาก็คาดว่ามันจะตกนั่นเอง ถ้ามันตกมันก็คงจะดีนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับไวยากรณ์ตัวนี้ครับผม